คนเขมรดีใจดีใจที่พวกเขาได้เจอสิ่งที่เรียกว่า นางฟ้า นางสวรรค์
ไหนนางฟ้าวะ
นี่ไง นางฟ้าเขมร
ฮะ
โดยเขานั้นก็ได้อ้างอิงมาจาก เหล่านางฟ้าเขมรที่ได้โปรยดอกไม้ในงานซีเกมที่กัมพูชานั้นได้เป็นเจ้าภาพสมัยพระเจ้าเหานู่นนั่นเอง โดยลักษณะนางฟ้านั้นก็เหมือนกับในคลิปนี้นั่นเองนะ สาธุ99กันเลยทีเดียว บ้าบอ
อ๋อ คือคนเขมรเขาเห็นผ้าที่ลอยติ้วติ้วติ้วอยู่เนี่ย มันก็คือนางฟ้านางสวรรค์เขมรแปลงร่างลงมาสินะ
ใช่แล้วนี่ แล้วที่สำคัญที่คนเขมรตกใจนี่ ก็คืออยู่ๆมันก็สามารถลอยขึ้นเองได้เพ่
มึงถามคนเขมรดิ มึงรู้จักอันนี้ปะ
รู้จักอะไรเพ่
ลมหัวกุด
อะไรคือลมหัวกุดนี่
เฮ้ย ก็นี่ไง ลมหัวกุด คือคำที่เรียกปรากฏการณ์ลมพายุที่มีขนาดเล็ก หรือว่าลมที่หมุนติ้ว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 เฉพาะจุด เทวดาเทวเดอนางฟุ้งนางฟ้าเขมรบ้าบอคอแตกอะไร ก็แค่ลมธรรมดาแม่เบื่อ
แล้วพื้นที่อื่นๆในประเทศเขมรก็มีปรากฏการณ์ผ้าลอยหมุน ติ้วติ้วติ้ว ที่เขาบอกว่านี่คือเทวดานางฟ้าเขมรของเรา คนเขมรบางคนหนักไปถึงว่านี่คือนางฟ้าเขมรที่มาปกป้องแผ่นดินเขมรของเราจากการลุกลานของพวกเสียมนั่นเอง เนี่ยแบบคลิปเนี้ยนะเขาก็บอกว่าเทวดาเขมรนางฟ้าเขมรได้มาปกป้องคุ้มครองคนเขมรที่กำลังทำไร่ไถนาอยู่นั่นเอง ใครไม่เชื่อแต่คนเขมรเชื่อเมียงพระสุดๆไปเลยนะ
ฮ่าคนเขมรเจอลมพัดผ้าปลิวแค่นี้ เขาก็จินตนาการว่าเป็นนางฟ้านางสวรรค์ได้ แล้วถ้าสมมติว่า F-16 บินข้ามหัวเขา เขาคงจะคิดว่าคงจะเป็นพญานกแสกแขมรอย่างแน่นอน ไม่เบื่อ
แล้วสิ่งที่ทำให้คนเขมรหลอนไปฝ่านั้นก็คือ อยู่ดีๆ เปข้างเถียงนาเขมร อยู่ดีๆ มันก็แฝงเองได้ หรือว่านี่อาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้
พลังงานพ่อง แค่ลมพัดเป มันก็ทำให้คนเขมรหลอนได้เนาะไม่เบื่อ
คนเขมรบางคนก็บอกว่านี่อาจจะเป็นทหารเขมรที่ตุยไปนะ แล้วเขาก็มารอญาติของเขาที่เถียงนาแห่งนี้ ก็เป็นได้
โอ้ วิญญาณทหารเขมรที่ตุย เขาไม่มานั่งทำอะไรแบบนี้หรอก
แล้ววิญญาณทหารเขมรที่ตุยนี่ก็ทำอะไรอยู่เพ่
เข้าไปเฝ้ารากมะม่วงที่ชายแดนนู้น แม่เบอ แล้วคนเขมรที่เห็นคลิปอะไรแบบนี้ เขาว่าไงบ้างวะ
คนเขมรที่เห็นคลิปอะไรแบบนี้ บางคนก็คอมเมนต์ว่า มันน่าทึ่งมากเลยนะ ดูแล้วขนลุกกันเลยทีเดียว แล้วก็มีรูปมือไหว้ด้วยนะ แล้วก็มีรูปธงชาติเขมร คนเขมรคนนี้เขาก็คิดว่า ปรากฏการณ์เปแฝงได้เองนี้ เกิดมาจากวิญญาณทหารเขมรที่ตุยไปแล้วนั่นเอง
ฮะ กูเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าทำไมซุปเปอร์สี่แหบหุนหุนจึงสามารถคุมคนในประเทศเขมรตั้ง 30-40 ปีแล้วมั้ง ถึงไม่มีปัญหาอะไรเลย
มันเป็นเพราะอะไรนี่
ก็เพราะแบบนี้ไง แค่ลมพัดแฝงธรรมดา พวกเขาก็จินตนาการว่าเป็นกุ๊กกุ๊กกูทหารเขมรมานั่งเล่นแฝงเปได้อะ สุดยอด
แล้วสิ่งที่ประหลาดกว่านั้นก็คือ
ฮะ มึงยังไม่จบอีกเหรอ
อยู่ดีๆ บนท้องฟ้าในประเทศเขมรก็ได้มีเมฆผสมกับลม พัดหมุนบนท้องฟ้า ติ้วติ้วติ้ว เป็นรูปเกลียวขนาดยาว ได้วิ่งผ่านหัวเขาไปอะนะ หรือว่านี่อาจจะเป็นเทพเทวดาเขมรของเรา ที่บินกลับนครวัดก็ได้อะนะ บ้าบอ
ចុយអឺ ឡើងវិលវិញហ្នឹង អូ វិលវិញហ្នឹង ចុយមកបួងឡើងដល់លើទៀត មិញតាំងពីក្រោមមក
พี่เหมียวเพ่ พี่เหมียวคิดว่านี่ ลมที่พัดหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นี่นี่ มันเกิดจากอะไรเพ่
หรือว่า โกคู หรือโงกุน เข้าขี่เมฆผ่านประเทศเขมรกับดาวนาเมกของเขาหรือเปล่า
สองก็ว่าสองจะเล่นมุกนี้เหมือนกันนี่
อ้าว แล้วทำไมมึงไม่เล่นวะ
กลัวเขาหาว่า ปยอ เพ่
ฮะ กูไม่สนหรอก บาท 2 บาทกูก็เล่นหมดแล้ว
ว่าแต่พี่เหมียวเพ่ ลมแบบนี้เกิดจากอะไรนี่
กูพูดตรงๆนะ คลิปในตอนเนี้ย กูยังแยกไม่ออกเลย อะไรคือของจริง อะไรคือ AI ยิ่งคนเขมรโพสต์แล้วด้วย
แล้วมันคืออะไรนี่
ลมตดนครวัดมั้ง เบ้อเบ้อ แล้วคนเขมรที่เห็นคลิปนี้เขาว่าไงบ้างวะ
ส่วนคนเขมรที่เห็นคลิปอะไรแบบนี้ เขาก็คอมเมนต์ว่า เขาก็ไหว้กันนะนะ
ฮ่าเจออะไรก็ไหว้หมดสินะสุดยอด
ต่อมาก็เป็นเหตุการณ์นี้
ฮะมึงยังไม่หมดอีกเหรอ อะไรวะเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ๆเมฆก็แบ่งครึ่งกับท้องฟ้าโดยมีดวงอาทิตย์กั้นระหว่างกลางโดยคนเขมรที่เห็นต่างก็บอกประมาณว่านี่คือเทพเทวดาเขมรของเราแล้วเขาใช้คำว่าทรงกดเกี้ยวหรือว่ากดเกี้ยวอะไรประมาณนี้นะที่พวกโจรเสียมได้มาขโมยแผ่นดินเขมรของเราไปมันก็เลยทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขมรนั้นไม่พอใจแล้วก็ออกมาแสดงปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้นะ
ฮ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขมรถ้าพวกคุณมึงเก่งจริงแล้วสามารถแสดงปาฏิหาริย์ได้สักขนาดนี้พวกเทวดาเขมรคนเมืองมาตัวต่อตัวมาไฟซีเล่งโซเล่งกับทหารไทยเอาเปล่า
เอ้าพี่เหมียวอยู่ๆไปหาเรื่องให้ทหารไทยอีกแล้วนี่
เทวดาเขมรบ้าบอคอแตกอะไรปรากฏการณ์ทางธรรมชาติชัดๆเบ้อเบ้อ
แล้วก็ไม่ได้เกิดที่นี่ที่เดียวด้วยนะปรากฏการณ์แบบนี้ แต่ปรากฏการณ์ท้องฟ้าแบบนี้ยังไปเกิดที่อื่นด้วยในประเทศเขมร
ฮ่าหน้านี้ก็หน้าหนาวลมอากาศมันก็เป็นแบบนี้ได้ละมั้งคิดอะไรเยอะแยะมา
แล้วที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ
ฮะมึงยังไม่จบอีกเหรอ
อยู่ๆดวงอาทิตย์ในประเทศเขมรก็มีลักษณะแสงที่เป็นเส้นๆแบบนี้นะมันช่างน่าแปลกซะจริงๆ
แล้วพระอาทิตย์เขมรเป็นแบบนี้คนเขมรที่เห็นว่าไงบ้างวะ
คนเขมรที่เห็นสิ่งนี้เขาก็บอกประมาณว่า ดูแล้วน้ำตาจะไหล โดยเขาคิดว่าสิ่งนี้มันเกิดจากการแสดงปาฏิหาริย์ของเทพเทวดาเขมรนั่นเอง
ฮ่ากูเห็นแล้วน้ำตาก็จะไหลเหมือนกัน
เป็นอะไรเพ่
ห่วยรับประทาน ออกมาได้ยังไงวะ02ฮ่าในเรื่องนี้มันก็ทำให้พวกเรารู้ได้เนาะ
รู้ว่าอะไรนี่
รู้ว่าคนเขมรก็ว่างเนาะชีวิตมานั่งส่องแต่ท้องฟ้าอยู่ได้งานการไม่มีอะไรทำกันหรือไง
ก็เขาเห็นว่าแปลกมั้งนี่ก็เลยถ่ายเอาไว้
เราที่สำคัญก็ต้องมานั่งเชื่อเป็นโต๊ะเป็นตะว่ามันคือเทพเทวดาเขมรที่มาคุ้มครองคนเขมรบ้าง เป็นเทพเทวดาเขมรที่ทรงกดเกี้ยวประเทศไทยบ้าง เป็นการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเทพเทวดาเขมรบ้าง มัวแต่มีความคิดแบบนี้ไงประเทศชาติถึงไม่เจริญสักที แล้วมึงดูพวกโจรเสี่ยมที่พวกเองชอบว่าเอาไว้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเหมือนกันแต่มันคือความเจริญในอนาคตของประเทศชาติเสี่ยม ที่พวกเองชอบเรียกว่าโจรเสี่ยมมึงมาดูนี่เขาพัฒนาไปยันไหนๆกันแล้ว
แต่การส่งดาวเทียมล่าสุดนี้มันก็ไม่สำเร็จไม่ใช่เหรอเพ่
เอ้าไอ้สองมึงไม่เคยได้ยินสุภาษิตไทยล่ะที่เขาบอกว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวอะ
มันสุภาษิตไทยตรงไหนนี่
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้อีกเสมอ จำเอาไว้ไอ้สอง
นึกจะพูดอะไรก็พูดบ้าไปแล้วนี่ ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้นี่ กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูด ถ้าเจอสตอก็กดไปด้วยนี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย EP นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านี่ สวัสดีนี่
ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันรองซอง
ลองซองนี่
พัดไปเถอะมึงจะไปไหนมึงก็ไป